ทำตัวร้ายๆแบบนี้มันสนุกมากเลยเหรอ
ก็ไม่สนุกเท่ากับทำตัวเร็วๆแบบที่คุณทำกับอีนั่นลับหลังฉันหรอกค่ะ
ผมขอร้องนะเมล หยุดซะเถอะ นับวันมันจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหยุดซะก่อนก่อนที่มันจะมีใครเจ็บตัวมากกว่านี้ได้ไหม
คุณนั่นแหละค่ะที่ต้องหยุด ทำไมยังเอามันไว้ใกล้ตัวทำไมมันยังมาเสนอหน้าที่นี่อยู่อีกอ่ะ
คือผมบอกแล้วมันต้องใช้เวลา
ถ้าอย่างนั้นฉันไปให้ก็ได้นะคะคุณจะเอาอย่างนั้นไหมล่ะฉันหย่าให้ก็ได้นะคะ
ไม่เอานะเมล
คุณไม่ยอมหย่า แต่ตอนทำทำไมคุณไม่คิด คุณก็รู้อยู่แล้วถ้าเกิดฉันรู้เรื่องขึ้นมามันจะเป็นยังไงตอนคุณไปเอากันคุณคิดว่าฉันจะโอเคเหรอชิวๆอย่างนั้นเหรอ ใช้สมองคิดบ้างสิสมองมันไม่ได้มีไว้กั้นหูนะคะมันอยู่หัวข้างบนค่ะ แต่ของคุณมันอยู่หัวข้างล่าง ถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันจะได้ทำใจว่าฉันเลือกคนมาทำผัวผิดคน
เอาเลยเมล คุณจะสรรหาคำอะไรมาด่าผมก็เชิญเลยนะแต่ผมขอร้องนะ กลับไปทำที่บ้านได้ไหมที่นี่มันที่ทำงานนะผมยังทำงานอยู่ยังมีลูกน้องหลายคนกำลังรอเงินเดือนเราอยู่อ่ะ คุณทำตามใจแบบนี้มันไม่แฟร์กับพวกเขานะ
คุณนั่นแหละที่ไม่แฟร์กับฉันตั้งแต่แรกอ่ะฉันรู้นะว่าคุณเอาออฟฟิศมาทำเป็นม่านรูดอ่ะ
คุณได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่หรือเปล่าอ่ะ มันมีแต่คำอะไรก็ไม่รู้เมล
ทำไมคะ หน้าบางขึ้นมาเหรอคะเวลาฉันดิวกับคนต่ำๆก็ต้องใช้ภาษาต่ำๆแบบนี้แหละค่ะ ให้เรียกขี้อุจจาระมันก็ไม่ได้หายเหม็นหรอกนะคะ เรียกขี้ขี้ก็มา เหม็นโชยมาแต่ไกลเลย
เมล เมล
ไป
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไม สำออยเหรอตอแหลนักนะมึงอ่ะ ฮะ
เมล
ไป เอกไป
ไปก่อน
ดูดูมันมองหน้าฉันให้ อีตอแหล
ขอร้องได้ไหมพอได้แล้ว
ไอเอก ลูกค้าจะคุยด้วย
กลับไปทำงานก่อนเถอะค่ะฉันพูดเรื่องที่ฉันอยากจะพูดหมดแล้ว ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ คุณอิดคะ ฝากเอกเขาด้วยนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ
กูว่าเมียมึงเนี่ยไม่ปกติว่ะ มึงพาไปหาหมอเลย
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดย ยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความ